I like it cut, G.
ก็มาดิ
อยู่ไหนอะมองยังไม่เห็นเลย ดูชินเดรุ เฮ้ยเฮียแม่งขึ้นเขาได้ด้วยสัสโคตรเท่ มันขึ้นเขาได้เว้ย
นี่
ลงเลย ทำไมจะรอฟันกูเหรอ กูรู้นะ แก้ทางไปหมดแล้ว ข่วย ไปเลยไอ้สัสไอ้มันจะฆ่ากูไอ้สัส สามง่ามเหรอไอ้สัสมาดิไอ้เหี้ยคอแตก กระโดด อ๋อ คือบอลเบบี้ ไอ้เหี้ยมีคนดักกลางทางด้วยสัตว์โคตรเหี้ยเลย โอ้โหไอ้เหี้ยกดไม่ทันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งเตะศพลงไปด้วยสัตว์โคตรเท่
ไอ้ตรงนี้น่าสนุกกว่าว่ะ
นี่สัตว์ เอ้ยมึงจะลุมทำเหี้ย ซีโร่แตกละ โอ้โหไอ้เหี้ย
คิว3คิว
อ่ะกูตีอ่ะกูตีไม่ได้เรามาลุมไอ้เหี้ยนี่กันเลย กูพูดยังไม่จบเลยสัตว์ อยากฆ่าซีโร่ แต่ไม่มีเวลาแล้ว
ซีโร่กูฆ่าไปแล้ว
โอ้โหฆ่ามึงฆ่าตัวสองตัวเองไอ้สัตว์มึงอะ
ซีโร่
อ๋อ ชอบดาบซามูไรว่ะไอ้เหี้ยแม่งถอดสมองเล่นยังได้เลย
มันมีเทคนิคนะ ในการเล่นมันอะ
แจ๊ด เก็บวุฒ
รู้จักดิ
จะลุมอย่าลุมไอ้สัตว์มา นี่ โอ้โหไอ้เหี้ยด้านหลังกูเลย เดี๋ยวกูเจอดาบซามูไรแล้วไอ้สัตว์นั่นแย่แม่งเอากูแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ตัวเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลย นี่ไอ้สัตว์นี่ไงดักแม่งนี่ครับรอเหี้ยแล้วครับอ้าวเจอตัวเก่าอะ มันฟันยังไงวะ
มึงเจอเก่งเล่นกูไอ้สัตว์
แต่จะคุย มา กูยังไม่เริ่มเลย
เรียบร้อยแม่งยังไม่ทันได้เข้าเลย
รู้จักคำว่าตัวลุมบอลไหมว่าเริ่มเหอะ ต้องต่อย
ไหนวะ
ไอ้สัตว์เลยแม่งโดนหอกลิปโป้ไอ้เหี้ยแม่งได้หมดด้วย ไม่ไหวแล้ว ปาดวัวเลย อ๋อหัวแตก <laughs> ฟันมั่วเลยเอามาดิ กูรู้กูฟันใครวะเนี่ย เฮ้ยอินโดนกูฟันอ้าวเฮียกูโดนกลับเลยสัตว์
ไม่กูโดนไอ้นั่นไทย
มึงแน่ใจมึงดูออกเหรอฮะ
ดูออก อ๋อกูดูปลายดาบมันอะ
มันแตก
ปลายดาบมันช่วยเลือดปะ
จากเสียบว่ายิน นี่เสียมนี่ไง เขาบอกว่าเราทำอะไร
เอา
ไอ้ยี่นี่พิมพ์อยู่
ก็อ่อนหัดเลย
อ่อนหัดเลยกระเด็ดเลยก็เชียเลยอุ้ยด้วยโอ้เจ็บมากเลยอ่ะ เป็นเฮีย
เด็ดแล้วก็
จุ๊บ แดดทิปก่อน แตก กาแล็กซี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระโดดอะกระโดดทีไรแม่งโดนทุกรอบเลยตายเรียบร้อย
ซีโร่ด้วย
สัตว์จุลมุนเลยเฮียกูตายแล้ว มันดูโคตรง่ายเลย
ก็
เป็นไอ้เหี้ย
เอาว่ะมิสเตอร์แทมโดน double kill ตามมิสเตอร์โรนัลโด
โอ้โห ไอ้เหี้ย
นี่ไง
นี่เอาเหี้ยนี่ก่อนเลยไอ้สัตว์กูไม่สนมึงละกูสนไอ้เหี้ยเนี่ย
ไป
ตายโอเคมันตายแล้วมันตายแล้ว ตายเว้ยตายเว้ย ไอ้สัตว์มัน
กูเล่นเกี่ยวแม่ง
เออ
ติโป้ที่แพ้ทอ
นี่ผม
จะมาไหมล่ะเจ้าจะมาไหมล่ะ
หัวแตกหัวแตก ไอ้ยี่นี่ก็พอๆกันไอ้ตัวเนี้ย
มาไหมล่ะ
ทีละคนทีละคนทีละคนเดี๋ยวถีบศพแม่งลงไปอ่ะ
ไอ้เกนี่ไอ้เกนี่ไอ้เกนี่
เฮ้ยถีบบอล เฮ้ยตายอ้าวเฮีย ถีบศพมึงลงไป
ตรงตีนมึงอะ
เฮ้ยกูก็เพิ่งรู้ไอ้เฮียแม่ง
ไม่ไหวละ
กูเพิ่งรู้แม่งมีอย่างเงี้ย
มึงระวังดีๆแล้วตายนะเพื่อนนักล่าถ้ำนักล่าเงามีนะเว้ยเดี๋ยวนี้ วาร์ปไปวาร์ปมามีนะเว้ย
แตก
กูเจอ
แปลกๆวะแม่งชุลมุนเอาอินแตก
ชุลมุน ชุลมุนเตะ
ไอ้เหี้ยดาบแม่งรอเสือกแม่งโคตรเชี่ยเลย มามึงมาสู้กับกูตอนปิดคลิปเดี๋ยวมา อย่าพึ่งไอ้สัตว์ กูบอกว่าอย่าพึ่งไอ้สัตว์มา หนึ่งสองสามมาเลยมา สู้กับกูเลยมา
มึงเห็นหลังไหมเต็มเลย เฮ้ยกูเราสู้ละมึงก็โดนฆ่าละไอ้เหี้ยโง่
โง่แม่มึงอะ เจอศึกเก่า มาสู้ตอนที่กูปิดคลิปเดี๋ยวมา เราได้จบแล้วเว้ย
มา
เจอกันตรงไหนดีต้นซากุระวะ
นินแม่งตีนกูแล้วอ่ะ
มาเจอกันที่เดิมเลยไอ้ปล่องภูเขาไฟอะ มาเลย
ของพวกภูเขาไฟ
ไอ้เฮียนี่แม่งกดคาแช่เลยสัส
อยู่ไหนวะ ที่นี่นี่กวนตีนกูอะ
เออ ฆ่าแม่งนี่เฮียมันดักสองทางแม่งเลย เดี๋ยวรอชักรอชักเลย
ดักของทางตายนะเว้ย
ไม่ตายไม่ตายเชื่อกูไม่ตาย เล่นมันเล่นมันนะอ้าวเฮียกูนึกว่าดักตรงนู้นไอ้สัตว์ดักใครดักเฮียนั่นเหรอ ไปไปไป
มาดัก
ไปไปไป
การเราสังหาร
การลบสุขครับ ไอ้เฮียฟันไม่โดน ไม่โดนไม่โดน ตายตายตายอ้าวเฮีย
ตาย
กูดิเฮีย รถมันจะ
ไป กระบองมา
กระบอกไม่แหงเป็นกันนะ ไป
นี่ไง แต่บางทีมึงก็อาจจะอุดมเหมือนกูนะ
แตก ทำไงดีวะเตะถีบแม่งเนี่ย ถีบศพแม่ง กูชอบระบบถีบศพจังเลยวะ
Niggas in my grill tryna phase me.